กว่าจะได้บ้านที่มีคุณภาพ ผมจะแนะนำทีมงานบางส่วน ผู้ที่สร้างความสำเร็จของบ้านสิรารมย์กันนะครับ ไปเลย
ครับสวัสดีครับก็ขออนุญาตพูดโคราชเด้อ ผมชื่อช่างโชคครับดูแลส่วนงานของสิรารมย์คือกระจกอลูมิเนียมและงานฝ้าครับ
ผมช่างเจ๊กนะครับทำงานรับเหมาเกี่ยวกับช่างไฟฟ้านะครับเครื่องปรับอากาศนะครับงานระบบไฟทั้งหมดนะครับของโครงการไฟสาธาไฟถนนไฟสวนทุกสิ่งทุกอย่างครับในโครงการของสิรารมย์ครับ
ครับสวัสดีครับ ผมช่างโตนะครับดูแลงานพวกงานกระเบื้องนะครับ ทำมาตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับ ตอนนี้ก็เข้ารวมๆปีที่หกนะครับ ผลงานก็ประมาณห้าสิบกว่าหลังแล้ว
ผมทำกับสิรารมย์มาเก้าปีปีนี้เข้าปีที่สิบแล้วครับผมว่าปีหนึ่งไม่น้อยกว่าสี่ร้อยหลังครับก็ถ้าคูณเก้าปีเข้าไปนี่ก็ โอ้หลายอยู่จำไม่ได้หรอก
ก็ตั้งแต่โครงการแรกหนองเป็ดน้ำตอนนี้ก็ที่ผมทำอยู่ล่าสุดก็น่าจะเป็นโครงการ The Best สาม เขาใหญ่ The First สี่ The First ห้า รวมแล้วแต่ละโครงการก็ สองถึงสามร้อย หลังก็น่าจะหลายพันหลังแล้วล่ะครับเพราะว่าประมาณสิบโครงการได้สเปคคุณภาพที่สิรารมย์ใช้ทุกวันนี้ก็นะครับเกี่ยวกับงานไฟฟ้าของผมก็ก็ ถือว่าเน้นคุณภาพมาตรฐานที่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับก็คืออย่างเช่นว่าสายไฟที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ก็เป็นบางกอกนะครับอุปกรณ์โปรเทคเรื่องการตัด safety ก็ใช้ของมิดิชิโนกันดูดขององค์การครับก็ถือว่าลูกค้าถ้าได้ใช้ไปแล้วก็ถือว่าปลอดภัยและก็คุ้มค่าครับผมในการที่ว่าได้ได้เลือกซื้อของโครงการสิรารมย์นี้ครับ
งานกระเบื้องนะครับทางโครงการเขาเลือกกระเบื้องอย่างดีมานะครับเพื่อปูผนังพื้นห้องน้ำพวกห้องครัวและสุดท้ายก็ก่อนก่อนส่งมอบงานนะครับก็ต้องตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับต้องไล่เคาะ ไล่ตรวจอีกทีนะครับก่อนส่งมอบงานให้จากโครงการ เพื่อเป็นงานคุณภาพนะครับ
คืองานของเราเน้นฝีมือเน้นคุณภาพครับวัสดุทุกอย่างใช้เกรด เอ ครับผม
ก็สิ่งอื่นเลยก็คือความมั่นคงครับ ทุกวันนี้เมื่อก่อนผมมีช่างประมาณ สามถึงสี่ คนได้ครับปัจจุบันนี้ก็มีประมาณทั้งหมดสามสิบคนได้ครับในร้านก็ทีมบริการให้สิรารมย์ทั้งหมดมีทั้งหมดเจ็ดทีมครับที่ร้านผมก็เพิ่มตลอดนะครับในการทำงานเพื่อที่ให้เพียงพอกับโครงการที่ขยายตัวอย่างตลอดเวลาครับ
สิรารมย์นี่ ผมถือว่าให้โอกาสคนบ้านนอกอย่างผมมากเลยครับตอนแรกมีรถคันเดียวก็ตอนนี้ก็ห้าหกคัน ลุงน้อง แต่ก่อนก็ทำสองคนสามคนตอนนี้ก็ลุงน้องประมาณยี่สิบกว่าคนแล้วครับ
ตั้งแต่ร่วมงานกับสิรารมย์มานะครับ มีงานอย่างต่อเนื่องและมั่นคงนะครับ ในทุกๆปีมีงานเกิดขึ้นหลายๆไซต์นะครับและทางโครงการก็มีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
ไม่ว่าจะ สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีสิรารมย์เรายังมีการเสริมทัพความแข็งแกร่งเพื่อสร้างบ้านดีที่มีคุณภาพ หากผู้รับเหมาท่านใดนะครับยังมองหางานที่ดีที่มีคุณภาพ แล้วก็มีงานอย่างต่อเนื่อง มาร่วมสร้างเป็นพันธมิตร มาร่วมสร้างบ้านที่ดีที่มีคุณภาพ ก้าวสู่ความสำเร็จไปด้วยกันกับเรานะครับ